ตั้งลำไม่กว่าเลย บ้านคุณแล้วทาง
อันต้องเดินสะพานนี้แน่เลยเราต้องถอยใช่
ไปที่รถเถอะถ่ายระบบแล้วไปที่รถไปที่รถไปไหนไปนี้นี่นี่ไปทางนั้นไปทางนั้น
ไปนี่
มันลื่นค่ะแม่ขา
ยายค่อยๆก้าวยาวๆเลย ค่อยๆก้าวจะไปไหนคะไปไปนู่นเหรอ
ช่องนี้ก็ได้
อ่า นี่นะนี่ตรงนี้
เอานี่มาปูให้อันหน่อย
เฮ้ยไม่ปูแล้วแค่นั้นนะเดี๋ยวอันโดด
อ่า แล้วน้องไม่ค่อยแฉะมากนะเนี่ยไม่เดิน
มานี่ดีกว่าแห้ง
พอแล้วพอแล้วมันนี้ยืนเดี๋ยวรถจะมา
ไปที่รถได้เลยค่ะแม่
อันมานี่ดีกว่า
ยายไม่เดินกลับบ้านนะ
อัน
เดี๋ยวล้มกันทั้งคู่แม่
สองน้อย
จ้า
อันมานี่ก้าวยาวๆลูกก้าวยาวก้าวยาวก้าวยาว
เหยียบแล้วลูกมันลื่น
ก้าวยาว
กระโดดเอาเหยียบไป อย่าพูดพี่ ไม่ได้ โอ้ยลื่นแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มีปางเลยพวกตากล้องตั้งให้ดีพวกตากล้องตั้งให้ดีปางปางเอาไป
ใช่ใช่พอแล้วพอแล้วพอแล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ ถ่ายกล้องนี้เหรอ
แป๊บนะคะ
กล้องกลาง ไม่ใกล้ยืนเลยนะไม่เอากล้องกลาง
แป๊บนะคะ
ยังคงคอนเซ็ปต์นะ
ห่างรถหน่อย
คอนเซ็ปต์เดิม
จ้า
โอเคค่ะแม่มองหนู เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยจ้า
ยืนตรงพี่ยืนตรงพี่ตุ้มได้ไหม
ได้
ผู้เกียรติพูดอย่างนี้
ได้ยังลูก
ผู้เกียรติบอกมีเกียรติพี่ไม่อยู่นะอันก็อันเถอะ
ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ
ตัวเองอยู่ในรถ
เรียบร้อยค่ะ
กระโดดไม่ถึงหรอกไม่มีหรอกปัง
ไปยืนถุงอันนี้เลยถุงอันนี้เลย
ถุงนี้เลยอ่ะถุงนี้มี
ไม่อันเห็นเลยเหตุการณ์ทุกอย่าง
อยู่ดีๆก็ อยู่ดีก็วิ่งมาหน้ารถ
แต่ที่จะปกป้องศิลปิน
ไรอันก็ไรอันเถอะเรียบร้อยค่ะ ไม่อยู่หรอก
มือเหนียว
อ้าว
ไม่เป็นไร
ร้อนมาก
คุณ
ไรอันก็เหนียว เรียบร้อยค่ะ
วันนี้ใกล้ไหม
ปากทางตรงไฟแดง
ใกล้ไหมใกล้ไหม
ไฟแดงอยู่ตรงไฟแดง
อ๋อเหรอ
ไฟแดงไหน
บ้านตอนมันอยู่ปากทางอ่ะ ปากทางเข้า
เรียบร้อยค่ะ
หลังรอ
ไฟแดงไหน
ส่งกล้องให้เขาเลยค่ะ
พื้นที่เนี่ย
หลงเหมือนกันอยู่ปากทางยังหลงเลยลูก
ห่างรถห่างรถอย่าไปเจ็บรถเขา รถเขาไปล้างมาใหม่
จะไปเจียดรถเขา
แม่เป็นหยัง
เออตรงนี้แหละ
ติดเขา
เรียบร้อยค่ะ
ติดไปหาลูก
อยู่จันทบุรี
บักลา
เออ
อะไรบักลา
แม่
บักลาครับบักลาครับ
บักลาครับบักลา
เรียบร้อยค่ะบางเราอยากได้ไอโฟน
เลยสิ
ไปฉี่บักลานานแม่ปวดฉี่
นั่นคุณแม่น้องลูกแก้ว
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ไหนน้องลูกแก้วไหนคนไหน
รถเขาเพิ่งล้างมาใหม่ ล้อจะเปื้อนขี้โคลน
แม่มอง
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวเปื้อนขี้โคลนเดี๋ยวเปื้อนขี้โคลน
หลายเรื่องหลายราว
พี่บูมาเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
ไปนี่ไม่พอเป็นเป็นคนคอยการถ่ายรูปให้ไม่พอให้เป็นคนถือของเดียวแม่แป๊บเดียว
แม่อยากถ่ายรูปให้เข้าแถวได้
ใจ
เข้าแถวตรงนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
แม่เดินหน้าไปนะคะ
แม่เดินหน้าเลยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
เดินหน้า วันเวนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
เดินหน้านะอย่าหน้าเดินเดี๋ยวเพื่อน
เรียบร้อยค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
แม่เจอกันครับ
เดินอย่างเดียวหน้าไถนี่
ระวัง
เรียบร้อยค่ะ
ออกมาห่างรถนะคะ
ของเราของเรา เรียบร้อยค่ะ ถ่ายคลิปอัน
ออกห่างรถหน่อยนะคะออกห่าง
เรียบร้อยค่ะ
ออกห่างรถหน่อยนะคะ
อะไรนะ
ของพี่ปังก็คลิป
นั่นแหละ
รถไม่เปื้อนรถเขานะ
แต่และอันรู้ว่าพี่เปิดเสียงไม่ได้ เรียบร้อยค่ะ
ต้องตื้อตื้อตื้อ
ไม่ตื้อใส่เพลงจบ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะแม่
เดินหน้านะคะ
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
ไปข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่มีใครเดินหน้าสักคน
เดี๋ยวคน
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะแม่
เร็ว
เออ
โอ้น่ารัก
ดีมากเชื่อฟัง
ห่างรถหน่อยพี่ตุ๊กห่างรถหน่อย
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
จะไปเปื้อนรถเขา
แม่
เดินหน้าเลยค่ะ
อุ้ยจะโอน
เรา
ไปเลอะโคลนที่ล้อ
เรียบร้อยค่ะ แม่อย่าหงต้นไม้เลยอันบอก
ขอโทษนะฟังโทษ
อ่า
มาค่ะโอ้โหใจ
เรียบร้อยค่ะ
ไป ไม่ไกลไปโอ้โหเหลือเชื่อ
ใช้เสียงในหัว
โอ้ยใส่แว่นด้วยวันเนี้ยเฮ้ยแว่นแว่นคู่แว่นคู่
แว่นด้วยวันนี้ เบลมาเหมือนเบล
เออ
แว่นแว่นมานี่มา
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
แว่นมานี่ แว่นไปไปต่อ
ห้ามคุยเขาห้ามคุย
ห้ามคุยห้ามคุย
เขาห้ามคุย
ได้
ไป
แว่นมานี่มา เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ห้ามคุยนะคะน้องเลอันนะคะห้ามคุย
น้องแล้วทำ
เรียบร้อยค่ะ
คุย ตอนนี้ไม่ต้องทำ เอฟ ซี แล้วห้ามเลยอัน
ห้ามเลอัน เรียบร้อยค่ะ
อันไปฝึกร้องเพลงดวงใจมานะ
ดวงใจเหรอ
ดวงใจของใคร
งานแม่ขอเลยดวงใจอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ร้องเป็นหรือเปล่าแม่
ร้องดูสมิธร้องดูสมิธร้อง
ร้องตามได้เปล่า
สมิธไหนปะ
สมิธเปิดเตะร้องข้ามกำแพงกับปั๊บธนาวุฒิ
เรียบร้อยค่ะ
ใช่เปล่า
ใช่ใช่เพลงดวงใจ
แม่แอวแม่แอวมองหนู
ดวงใจของปางอะนะ
เราคือดวงใจ
เรียบร้อยค่ะเราคือดวงใจเอาเอา
คนละเพลง
เพลงเดียวกันนะผู้หญิงร้องอ่ะ
ของปางอะเหรอแม่
น่าจะใช่
รวมใจอย่างเดียวไม่มีเรา
ปางเขาชื่อดวงใจอย่าง
แม่มองหนู
ดวงก็เพลงดวงใจแหละแต่ตอนร้องมันเธอคือดวงใจไงตอน
เรียบร้อยค่ะ
นะ
เพราะว่าเธอคือดวงใจใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้อะไรเลย
ใช่ใช่เพลงอ่ะมันชื่อดวงใจใช่ป่ะปาง
นี่แม่
ปางใช่ป่ะ
นี่หลายวันนะจริง
ใช่พูดจริงเชื่อ
อะไรอีกหลายวัน
ขายยางปาง
สี่วัน
ขายยังขายยัง
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ครับ
วันนี้หลายต่อแล้ว
เป็นด้วยเหรอ
เป็นที่
เดินหน้ากันเดินหน้ากัน
แม่อายัดอีกเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ได้
เรียบร้อยค่ะ
ไม่ได้เล่นของสูงไม่ได้
เหนื่อย
รู้เหมือนกันนะ
เรียบร้อยค่ะ
หม่อมบอกรู้เหมือนกันเนาะ
ให้เจ้าภาพหน่อย
เดินหน้าเดินหน้า
เรียบร้อยค่ะแม่หน้าเดิน
แม่
เอาใครเนี่ย
แม่กลับมา
มือร่อนนะใจร่อน
อย่าอย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย่าเลยอันชอบแปลงนี้แหละ
ยัง
ย่ามองหนูจ้ะ
นี่นี่เนี่ยมองกล้องไป
เรียบร้อยไม่เล่นเจ้าภาพหน่อยเหรอ
มามาข้างหน้าไม่หลง
ไปกรุงเทพเมื่อไหร่
ไปกรุงเทพเมื่อไหร่
ไปมานานแล้วไปไกลนะ ไกล
ไปไปถึงไหนถึงไหนหลอกหลอกยังไปมาแล้ว
ประเทศนอกอ่ะ นั่นแหละ
ไปจีนไปเวียดเวียดนาม
นี่
งามมาก
แลนด์
อันชี้ไว้เลยอันชี้ไว้เลยว่าจะเอาต้นไหน
เอาอะไรเอาต้นไหนเอาแปลงไหน
แล้วต้นนั้นน่าจะเป็นของอันเลยถ้ามันออกลูกอ่ะหนูดูอ่ะหนูจะ
ต้นที่แม่โอน
มองไปเลย
มีต้นตะขบไหมต้นตะขบ
ไม่มี มาสวนทุเรียนถามหาตะขบ
นี่
เรียบร้อย
เลย เอาต้นนี้เลย
ต้นนี้ก็ได้
อ่าทั้งต้นเลยที่หน้าขายให้อัน
มันใกล้เขียดเกินไม่เอา
เอาอะไรมาตอกไว้รวมเป็นสัญลักษณ์
เนี่ยมันมอนไม่ใช่หมอนนะ
ผ้าห่ม
กระดุมเนี่ย
ไม่ใช่หมอนเป็นผ้า
เนี่ยกระดุมเนี่ยแพง
หมอนทุเรียนหมอนทอง
ไม่ใช่หมอนพวงมณี
กระดุมมันนี้ที่อันเคยกินนั่นแหละ
พวงมันนี่อร่อย
เดี๋ยวทานเล็บ
ทาเล็บมาด้วย
ใครทาให้เลยเล็บอ่ะ
ยายขอถ่ายรูปมาแล้ว
หลานทาให้นะ
ยายไม่เดิน แม่แม่รับยายหน่อย
ป่วยของไปสามปี
เนี่ยมาถ่ายนี่ต้องต่อคิวอ่ะ
ไม่ไม่จะพาจะพา
ยืนต้องให้เขาเลยไม่ต้องมุดไปไปเลยไม่ต้องเอาออกเลย
เต็มเลย
เอาแม่เดิน
แม่เดินหน้า
แม่เดินหน้าไปก่อนค่ะแม่จะกลับ
วันนี้อะไรเดินไม่ค่อยไหว
ถ่ายด้วย
แม่กำลังมึนแม่กำลังงง
ก็ต้องไปต่อ
ตาตาดูอะไรดูนะว่าแล้วจะเหนื่อยมากเลยวันนี้เดินหน้าค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เดินหน้าค่ะเดินหน้าค่ะเดินหน้าค่ะ
มา
มามามา
ดีมาสุ
เผื่อใช่
เรียบร้อย
น้อยมีอะไรชื่อว่า
แล้วทำไมถึงพูดขึ้นมาล่ะ
ได้เสียงนึง
ได้เอาข้าง
เรียบร้อยค่ะ
ไปดู
โดน TikTok เยอะ
พี่โคนไม่ใช่อะไรหรอกแม่สีขาวไม่ได้งามใช่หรอกสีขาว
เรียนกวน
กล้องนี้
ไม่นี่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดินหน้าค่ะเดินหน้าค่ะขอถ่ายไว้ลูกหลังตา
ลูกกลับด้าน มาลูกมายืนตรงนี้
ไปถ่ายทางตาเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เลยพี่
นี่น้องนี่รู้จักแน่นอน
เดินหน้าค่ะเดินหน้าไป
น้องรู้จักไหม
มาคิดนั่น <laughs> ยังไม่ทันมา
ท่องให้ฟังหน่อยดิท่องเลยท่องให้หน่อย
ฮะ
ท่องให้ฟังหน่อย
ท่องให้ฟังหน่อย
พัชวี
เนี่ย
คิดขุนพลชุติวัฒน์คิมจินวุกชัยานนท์นัฐกิจพุทธชัยเดชวัฒน์อาชีรกรจางทีพิมพ์วสุ บี ยู เอส มาดิทูเอส บี ยู เอส
มาก
เขาไม่ได้แค่มาคิดอย่างเราหรอก
มาคิดกับพี่
เขาถ่ายรูปอ๋อหนูจะถ่ายแล้วลูก
เลย
เรียบร้อยค่ะหนูหนูหนูเข้าเลยลูก เรียบร้อยค่ะแม่
เร็วๆรถหลังคอยนะคะรถจะออกแล้วนะคะ
แม่แม่แป๊บนะคะ ขอขอขอน้องก่อน
มา
รถจะออกแล้วนะคะ
ทีมพระสุ
หยุดดิ
มาคิดไม่ได้แล้วรถหลังจี้แล้ว
ไปเลยเชิญค่ะอยู่ในหัวอยู่ในหัว
ไม่เราเขาร้องได้เขาร้องได้แค่สองชื่อ
ขอโทษทีนะ
รอแป๊บหนึ่งนะ
เรียบร้อยค่ะ อีกห้าคนหกคน
ห้าหกคนมันเกิดคนนี้
แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียว
เอ้า แล้วแม่ไม่เข้าเหรอแม่แม่ต่อคิวตั้งนาน
ภารกิจแม่เยอะ
แม่แดงวันเสาร์วันเกิดนะครับคิดถึงนะครับ
พี่เลนขอโทษคันนั้นด้วย
ต่อคิวยาวเพราะเราเราจะขยับไปไหม
พี่เลนขอโทษเขาหน่อยคันนั้นน่ะบอกให้คอยแป๊บนึง
มา
ขอตัวไปหลายรอบ
ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
หนูไม่ถ่ายหรอกเพราะแบบนี้
เรียบร้อยค่ะแม่ไม่ถ่ายจริงเหรอเข้าคิวตั้งนาน อ๋อจบภารกิจแล้ว
โทษนะคะมา
หอยสัง
หอยสัง เรียบร้อยหอยสัง
อยากได้ไหมที่คอบอกอยากได้
เป่าได้ไหมเป่าได้
เพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ให้อย่านานนะคะเพราะว่าข้างหลังหนูเกรงใจทางนั้น
เรียบร้อยค่ะอีกสามสี่คน
แล้วนะคะรถหลังคอยนานแล้วนะคะ
เออเดี๋ยวขอไปชุดด้วย
มาเขาคิดว่างานโรงแรม
แม่แม่มองหนู
โรงแรม
เรียบร้อยค่ะแม่เร็วรถเร่งรถเร่ง
แรงจิ้งหรีด
น้อยทีเดียวเลยค่ะทีเดียวเลย
น้ำวันนี้
อันนี้ประดิษฐ์นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่แม่
รถมารับเราที่นี่เหรอ อันนั้นมาจากญี่ปุ่นนะ
มาจากญี่ปุ่นด้วยบ๊ายบาย
เปียกฝน
บ๊ายบายครับ
เปียกฝน
ใช่ที่นี่แหละ
นี่เหรอ
เออเปียกน้ำในแก๊สในขวด
เรียบร้อยค่ะ
เปียกเปียกน้ำ
พี่ลินพี่ลินปิดแล้วพี่ลินปิดแล้ว
เรียบร้อยค่ะนั่นแหละ
นั่นแหละไปต่อคิวไปต่อคิว
ทุกวัน
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายมา
พอแล้วพอแล้วไปรถออกแล้วค่ะรถจี้แล้วค่ะรถจี้แล้วค่ะ
พี่เดินหน้าได้ไหม
รถจี้แล้วนะคะ รถจี้แล้วนะคะรถจี้แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
รามพี่สุรามดีกว่าไหม
แม่บอกว่านู่นแหละบ่ายสามโมงจะถึงเพราะว่าไปแล้วทาง เราต้องกลับมา
มาเลย
นานๆจะมีงานกลางวันเนาะเลย
โอ้ยนี่ถ้าถ้าเป็นกลางคืน
โดนซะก่อนอ๋อแต่บอกให้เธอว่า
เดี๋ยวรถหนูจอดไหน ไปเอา หนูมาเลยลูก
ตุ๊กตาอยู่ในรถ
รอเยอะมาเลยลูก ไม่เป็นไรเร่งลูกไม่เป็นไรอย่าไปเร่งมันเลยด่า
จริงๆเดี๋ยวรถแจ๊กมันต้องออกมาแล้วแหละ รอแถวนี้
แถวส่งลูก
โอ้อากาศกำลังดีเลยเนาะ
ออกมาดี
สวยจังเลย
สวยมากสวยมาก
อยู่สักคืนไหมคะ อากาศดี
อากาศดี
ดีแล้วที่ไม่ตกค่ะตอนนี้
รถอะไรจอดอยู่ข้างใน
ขอแล้วขอจับมือ
ครูหลบ เฉียว
รอรอให้รถนกไปกัน
ไปทางไหนอ่ะ ขอจับมือน้องหน่อย
หลงหลงทางยังกลับบ้านได้
บายครับ
เอาไปด้วย
เอาเอานี่แหละ
ไปทางนี้ อะไรเนี่ย แม่หนูนา แม่หนูนากระเป๋าพี่ล่ะ มามาเลย
ที่รถเลย
รอรอรอ
มาพี่ตุ้มขึ้นมานี่ไหม ตุ้ม
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปรถไง
รอ
มาขึ้นมา
อืมอือ
เน็ต
ถ่ายตัวเองเห็นหรือเปล่าไม่รู้
หลงทางจะกลับบ้านได้หลงทางได้เนี่ยโอ้เเนี่ยจะกลับบ้านได้
พี่แอลบอกว่ากูนี่ พี่แอลคนนี้พี่แอลฟังอยู่ไงฟัง
ส่งท้ายส่งท้าย
ไกลเหมือนกันนะแต่ถ้าเราเดินเรื่อยๆไอ้แบบเดินถึงนั่นแหละเออคนเดินเก่ง
นี่ไงรถตู้
แต่เราอยากนั่ง
รออยู่
เราไม่เคยนั่งเลย ช่วงแบบนี้เราไม่เคยนั่งบ้านเราไม่มี